สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันเป็นประจำทุกวันนะ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก
Okay.
ค่ำคืนวันอาทิตย์นะพวกแกนะไปกันที่คู่ดึกกันแล้วกันนะจ๊ะตีหนึ่งสี่สิบห้านาที ประเทศที่ไม่มีทางอย่างนอร์เวย์ <laughs> นอร์เวย์นะจ๊ะจะเปิดบ้านดวลกับกระทิงดุสเปนนะ
Okay.
นอร์เวย์ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง สเปนชนะ ห้า เกมติด ถือว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่า head to head ห้านัดล่าสุดที่เจอกันสเปนชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่เคยแพ้นอร์เวย์เว้ยเออมันน่าสนใจตรง head to head แต่ฟอร์มหลังสูสีเนาะอ้าวตัวผู้เล่นหน่อยนอร์เวย์วันนี้นะคริสโตเฟอร์อาร์เยอร์ซันเดอร์เบอร์เก้มาตินโอเดอร์การ์ดเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์พวกนี้อยู่กันครบเลย
Okay.
ส่วนสเปนนะโรบินเลอร์นอร์มังกาบี้โรดรีอัลบาโรโมราตาพวกนี้ก็พร้อมเช่นเดียวกัน คู่ที่สเปนบุกไปบังคับชนะ หนึ่ง ประตูพวกแกจะโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Okay.
สองประตูห่างนี่จะโอเคฟินเฟอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเสมอไม้โอเค ซึ่งที่ทำดูแล้วบทกันไปบทกันมาสเปนดูดีกว่าก็จริง แต่เชื่อว่านอร์เวย์ในบ้าน พวกเขาก็พอจะมีทีเด็ดอยู่ด้วยนะ และเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ช่วงนี้ก็ร้อนแรงเหลือเกิน ดูแล้วโอกาสแบ่งแต้มมีสูงนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นอร์เวย์
Okay.
โอเคเอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum แล้วก็ฝาก TikTok กับ Instagram ไว้ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ Jdumofficial ไปกด follow กันได้นะยี่ไขหลอดนะมีความสุขสนุกกับบอลในทุกวัน
Okay.
OKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ไปเว้ย